ครับให้ทุกท่านรับชมรับฟังเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปฮานอยนะครับ วันที่สิบสี่พฤศจิกายนนะครับ ก็ใครไม่กดถูกใจคลิปนะครับกดถูกใจคลิปให้ด้วยนะครับ ก็เที่ยวผลเฉพาะกิจนะครับ พิเศษนะครับ ปกตินะครับแล้วก็ วี ไอ พี นะครับ เด่นหลักร้อยนะครับสามสี่นะครับ เด่นฮานอยนะครับเก้าศูนย์นะครับ ก็กดติดตามไปแล้วครับเพื่อไว้เลยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปเรื่องต่างๆของทางช่องนะครับ แล้วกดถูกใจคลิปให้ด้วยนะครับคลิปไหนของทางช่องนะครับกดถูกใจคลิปนั้นให้ด้วยนะครับ คลิปทุกคลิปของทางช่องนะครับก็เทียบผลดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ ก็เก้าหนึ่งนะครับ เก้าสามนะครับ เก้าสี่นะครับ เก้าห้านะครับ เก้าหกนะครับ ศูนย์หนึ่งนะครับ ศูนย์สองนะครับ ศูนย์สามนะครับ ศูนย์สี่นะครับ ศูนย์เจ็ดนะครับ ก็คลิปคลิปของทางช่องก็เทียบผลดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ ก็ถ้าโฆษณาขึ้นมานะครับก็รบกวนนะครับอย่ากดปิดอย่ากดข้ามโฆษณานะครับก็ดูโฆษณาให้กันด้วยนะครับ